คลิปนี้จะมาสอนวงจรไฟฟ้ากระแสตรง โจทย์ให้วงจรอนุกรมมา วงจรอนุกรม โจทย์ให้ อาร์ หนึ่ง มาให้ อาร์ สอง มา ให้แรงดันที่ตกค่อม อาร์ สอง มาก็คือให้ วี สอง มา โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ให้แรงดันที่แหล่งจ่ายมา เขาให้หา วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือแรงดันที่ตกค่อม อาร์ หนึ่ง เขาให้หา E E ก็คือแรงดันที่แหล่งจ่าย เขาให้หา I ก็คือกระแสทั้งหมดในวงจร เขาให้หา อาร์ ที ก็คือความต้านทานทั้งหมดในวงจร เขาให้หา พี หนึ่ง ก็คือกำลังไฟฟ้าที่ อาร์ หนึ่ง เขาให้หา พี สอง ก็คือกำลังไฟฟ้าที่ อาร์ สอง เขาให้หา พี ที ก็คือกำลังไฟฟ้าทั้งหมดของวงจร มาดูวิธีทำ มาดูตรง อาร์ สอง ตรง อาร์ สอง เนี่ย เรารู้ค่า อาร์ สอง รู้ค่า วี สอง เราก็จะได้ ไอ สอง ไอ สอง ก็คือ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตรง อาร์ สอง เราจะมาหา ไอ สอง ไอ สอง เท่ากับ วี สอง ส่วน อาร์ สอง I เท่ากับ V ส่วน R แทนค่ามา วี สอง เราก็รู้แล้วคือ สิบสอง หารด้วย อาร์ สอง อาร์ สอง เราก็รู้แล้วคือ ยี่สิบสี่ เราก็ไปกดเครื่องคิดเลขมา ได้ ศูนย์จุดห้า หน่วยเป็นแอมป์ วงจรอนุกรม กระแสในวงจรมีค่าเท่ากัน แสดงว่า I ตัวนี้ จะมีค่าเท่ากับ ไอ สอง กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง จะมีค่าเท่ากับกระแสทั้งหมดในวงจร กระแสมีค่าเท่ากัน แสดงว่า I ก็มีค่าเท่ากับ ไอ สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ เราไม่จำเป็นว่าต้องหา วี หนึ่ง ก่อนนะ เราหาตัวไหนก่อนก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกเลย เราได้ I ตัวนี้แล้ว แสดงว่า กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง เรารู้แล้ว เพราะว่ากระแสทั้งหมดในวงจรมีค่าเท่ากัน ถ้ารู้กระแสที่ไหลผ่าน รู้ความต้านทาน จะได้แรงดันที่ตกค่อม เพราะฉะนั้นเราจะไปหา วี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ไอ หนึ่ง คูณ อาร์ หนึ่ง V เท่ากับ I คูณ R สมมุติถ้าเราอยากหาค่า I ให้เราย้าย R เนี่ยคูณอยู่ย้ายลงไปหาร I จะเท่ากับ V ส่วนอะไร V ส่วน R เนี่ย I เท่ากับ V ส่วน R สูตรตั้งต้นเป็นอย่างนี้ อยากรู้อะไรเราก็ย้ายข้างเอา อยากรู้ I ก็ย้าย R ลงไปหาร แบบนี้ อ่ะแทนค่านะแทนค่า ไอ หนึ่ง ก็คือ I ตัวนี้แหละ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณกับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบสอง สิบสอง โอห์ม ได้ หก โวลต์ หก โวลต์ ได้ วี หนึ่ง แล้ว ได้ วี หนึ่ง รู้ วี หนึ่ง รู้ วี สอง ก็จะได้แรงดันที่แหล่งจ่าย วงจรอนุกรม แรงดันที่แหล่งจ่ายจะมีค่าเท่ากับ วี หนึ่ง บวก วี สอง วี หนึ่ง คือ หก วี สอง โจทย์ให้มาแล้ว วี สอง คือ สิบสอง สิบสอง โวลต์ E เลยมีค่าเท่ากับ สิบแปด โวลต์ ต่อมา พี่จะมาหา อาร์ ที ความต้านทานทั้งหมดของวงจร อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง คือ สิบสอง อาร์ สอง คือ ยี่สิบสี่ อาร์ ที เลยมีค่าเท่ากับ สามสิบหก โอห์ม หรือจะหาจากสูตร R เท่ากับ V ส่วน I วี ที วี ที ก็คือแรงดันที่แหล่งจ่ายก็คือ E แหละ E มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบแปด หารด้วยกระแสทั้งหมดในวงจร กระแสมีค่าเท่ากัน คือ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ก็ได้ สามสิบหก โอห์ม มีค่าเท่ากัน จะหาจากสูตรไหนก็ได้ ได้ อาร์ ที แล้ว ทีมาหา หา พี หนึ่ง พี สอง พี ที พี หนึ่ง เท่ากับ เท่ากับ วี หนึ่ง คูณ ไอ หนึ่ง P เท่ากับ V คูณ I จริงๆแล้ว P มันหาได้หลายสูตร มาดูนะ ที่เคยสอนไป P เท่ากับ V คูณ I เท่ากับ I square R เท่ากับ V กำลังสองส่วน R เนี่ยหาได้ทั้งสามสูตรเลยนะ สุดท้ายมีค่าเท่ากัน จะใช้สูตรไหนก็ได้ แทนค่านะ แทนค่า วี หนึ่ง ก็คือ หก โวลต์ ไอ หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดห้า แอมป์ อ่ากระแสมีค่าเท่ากัน ได้สามหน่วยเป็นวัตต์นะได้สามวัตต์กำลังไฟฟ้าหน่วยเป็นวัตต์ มาหา พี สอง เท่ากับ วี สอง คูณ ไอ สอง วี สอง ก็คือ สิบสอง สิบสอง โวลต์ ไอ สอง ก็คือ ศูนย์จุดห้า แอมป์เท่ากับ หก วัตต์ ได้ พี หนึ่ง ได้ พี สอง อีกค่าหนึ่งเราจะหา พี ที กำลังไฟฟ้าทั้งหมดของวงจรมีค่าเท่ากับ พี หนึ่ง บวก พี สอง พี หนึ่ง ได้สาม พี สอง ได้หก พี ที จับบวกกันได้เก้าหน่วยเป็นวัตต์ หรือจะหาอีกสูตรหนึ่ง พี ที เท่ากับ วี ที คูณ ไอ ที วี ที ก็คือแรงดันที่แหล่งจ่าย มีค่าเท่ากับ สิบแปด คูณ ไอ ที ไอ ที มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ก็คือกระแสทั้งหมดของวงจร ก็คือ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ได้ เก้า หน่วยเป็นวัตต์ สังเกตได้ เก้า เท่ากัน จะใช้สูตรไหนก็ได้ โอเค เรียบร้อย